จัดใหญ่คอมโบเซตนาวรัวความแซ่บแบบเลือดสาด เรียกว่ามีเวลาว่างเมื่อไหร่เป็นได้เก็บกระเป๋าไปเที่ยวเมื่อนั้นสำหรับนางเอกสาวสวยสุดแซ่บนาวทิสานาฏซึ่งล่าสุดเจ้าตัวจัดทริปเที่ยวทะเลเก๋ๆพร้อมกับหวานใจหนุ่มนิววงศกรในทริปฉลองรักเก้าปีมีกันและกัน ซึ่งทริปนี้ความหวานอาจจะไม่เยอะแต่ความแซ่บของสาวนาวนั้นจัดเต็มเรียกว่ามาแบบรัวๆโดยเฉพาะเซตใหญ่คอมโบเซตที่เจ้าตัวอัพลงโชว์ในอินสตาแกรมบอกเลยว่าเผ็ดเลือดสาดทะเลเดือดระอุทุกรูปทำเอาชาวเน็ตใจปลิวกันอย่างท่วมท้นแห่ส่งรูปอีโมจิไฟลุกกันมาให้เพียบไม่เชื่อไปชมกันเต็มๆได้ด้านล่างเลยจ้า